กำ <laughs> มาวันท้าย สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่รินแล้วก็ช่อง CoolRin Channel มาคนท้ายเลยอะโอ้มาตอนคลิปออกด้วย วันนี้พี่รินจะมาเล่น Lulu ADC ค่ะ อาจจะเสียงแปลกๆหน่อยนะคะ พี่รินไม่ค่อยสบายนะ ซับของพี่รินเป็นไส้อ่อน <laughs> ไส้อ่อน ไส้อ่อน ไส้โอ้ช่างมันเลย <laughs> พี่ลินใส่ skin น้องหมึกมานะคะ น่ารักเปล่า หวาย เอ้า เสียเอ็กซอร์ไปแล้วนะ โอ้ ADC ข้างนั้นเป็นเจสนะคะ น้องหมึกกับน้องปักเป้า <laughs> น้องหมึกกับปักเป้า เออ <laughs> ดู support <laughs> เอ้ยมันมาแล้วว่ะ เอาเลยเอาเลยนี่เอาอุ้ยแมงแฟดเอ้ยอุ้ยยาตายเลย ของที่พี่ลินออกนะคะ ก็จะออกเป็น ADC ธรรมดาเลยนะ ก็จะออกเป็นของปกติทั่วไปเลยนะ อย่างที่ ADC ออกกันแหละ แต่ก็จะมีแบบพลิกแพลงนิดหน่อยตามสถานการณ์นะคะ หีคอยคอยอือเอ้ยตายมึงตายเออ <laughs> ทำดีมาก support Lulu ADC ก็จะมีข้อดีก็คือเราเนี่ยจะ support ให้เพื่อนได้ เป็น เวลาเข้าเวลาออกเนี่ยก็ โอเคอะง่าย เพราะว่า skill W ของเราเนี่ยจะเพิ่มความไวนะคะ แต่ส่วนมากพี่ลินเวลาที่บวกกันพี่ลินจะใช้ W เนี่ยสาบ คู่ต่อสู้มากกว่านะ เรามีโล่เปลือกหอย <laughs> โล่เปลือกหอย ดูดิ ดู skin มันน่ารักแบบดุกดิกดุกดิกอะดึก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  อ๋อเพื่อนจะแก๊งมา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 เลย แล้วก็จะ freeze lane นะคะ ไม่ให้ ADC ข้างนั้นเนี่ยมาลัด creep ง่ายๆนะ อุ้ยโดน เฮ้ยชิบหายเยอะ โอ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ ใคร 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 นี่ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ นี่สาบเป็นแมวน้ำ ดูดิขนาดท่าสาบยังน่ารักเลย มันจะมุ้งมิ้งไปไหนเนี่ย ตุ๋ย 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 เอ้ย ป้อมยิง แมงกะพรุน แมงกะพรุน มันไม่ใช่แมงกะพรุน มันเป็นปลาปักเป้า เออ ดูดิ ดูปลาปักเป้าพี่อ่ะ มันยิงน้ำด้วยอ่ะ มันยิงฟองน้ำอ่ะ เอ้า อันตีเคลียร์คลิป เอาเปล่า พุ่งชนเปล่า พุ่งชนเปล่า สงสัยจะไม่นะ ระวังนะตรงนั้นมีหญ้า เอ้ย มีหญ้า <laughs> มีหวาด โอ๊ย อะไรเนี่ย ไม่สบาย ไม่สบายก็มึนๆนะ ตรงนั้นมีหญ้า โอ๊ย ระวังตรงนั้นมีหญ้า เออ อะไรวะคลิปนี้พี่ลินโคตรหลอนอะ เฮ้ย ไปแล้ว support ยักษ์นี่ ที่พี่ลินเรียก support นะคะเพราะว่าพี่ลินไม่มั่นใจนะว่า <laughs> กลัวเรียกสำเนียงแบบผิดๆนะ อ่ะเดี๋ยวเรียกชื่อมันก็ได้ ใส่อ่อน ใส่อ่อนไปเข้าไปดิเข้าไปโอ้ยโดนป้อมยิง จะตายแล้วไม่มีมานาด้วยไปจะกลับบ้านอะ ตรงนั้นมีบูปะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้เสร็จเสร็จขอบูขอบู ขอบูนะ ขอบูนะจ๊ะ เย่ได้บูด้วย ดูตอนกลับบ้านนะ <laughs> น่าอุ๊ย
오빤 강남스타일.
กำลังจะโชว์ให้ดูยืนบัง ตกใจ กำลังจะโชว์เลยเว้ย ยืนบังผมขึ้นมาตกใจเลย ดูความมุ้งมิ้งของ ADC นะคะ โอ้ถ้าลูลูได้เป็น ADC นี่น่ารักน่าดูเลยอะ เอาพี่หมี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 เป็นแมวน้ำแล้ว อู้ มีซินตัวยักษ์นะคะ อุ้ยเฮ้ย พี่หมีมาเอาพี่หมีเอาพี่หมีพี่หมีพี่หมี เฮ้ย อุ้ยอาลิ เมื่อกี้เราเห็นนะนายทำอะไร <laughs> อุ้ยรักอันติเคลียร์คลิปค่ะอู้ เก็บไม่เบานะไม่เบานะ เออเรียกชื่อแชมเปี้ยนเริ่มผิดแล้วนะ มีความมึนงงนะคะพอเป็นไข้ก็เริ่ม เรียกชื่อผิด <laughs> ลืมมันไปนะคะอันนี้ นี่ เจ้าทำอาลิเจ้าหมี เจ้าหมี เจ้าหมี ฮะงูเจ้าหมี อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยมันรู้ได้ยังไง เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยใครใครเอ้ย โอ้ทำหมึกน้อยทำไม ลิงไปไหนมาวะ เอาแล้วอันตีลงแล้วทีเอฟ ไส้อ่อยไส้อ่อย โอ้ โอ้คลิปนี้แม่งแบบ โคตรมั่ว ไส้อ่อย อ่อย อ่อย เอาแล้วลีจะทำยังไง อ๋อลีกำลังโดนตามล่านะคะโดยพี่หมีแล้วก็ TF นะ เอาพี่หมีเดินตามแล้วส่งไฟใส่พี่หมี พี่หมีวิ่งมาอุ้ยควักกะปิพี่หมี อุ้ย หนีเตะพี่หมีไปโอ้โห แลมเบิลแลมเบิลโอ้โหแลมเบิลอยู่ในสามเหลี่ยมอิลูมิเนีย มัวแต่ว่ายังไม่ได้เดินไปไหน การผจญภัยของน้องหมึกและปักเป้าเพื่อนรัก เอาลีซินโอ้โห ช่วยทันไหมเนี่ย หนีไปเพื่อน รอดปะวะ โอ้ โอ้ยไหลทุกอย่างเลยโอ้ย เฮ้ย โค ตัวไหนวะ แม่งเอ้ยอุ้ยไม่ใช่
Nope.
โอ้ยมันมาแล้วแม่งเป็ดด้วยโอ้ยมันเอาค้อนทุบน้องหมึก เฮ้ยเห็นอะไรมั้ยน่ะเห็นอะไรมั้ยน่ะเดินกันไปอ่ะ
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
โอ้ เฮ้ยพี่หมี ไม่เอา อย่ามายุ่ง อุ้ยพี่หมีจะเอาใช่ไหมพี่หมีพี่หมีอยากเป็นแมวน้ำไหมพี่หมีพี่หมีเป็นแมวน้ำป่ะนี่นี่นี่ โอ้ย ยิง โคทำไรโคฆ่าลิ นี่ เออ เอาละนะคะเพื่อน เอ้ย รักล็อกแม่นจังเลยอ่ะ อ๋อ เออลัมเบิลลัมเบิลลัมเบิลเผาไฟครับไฟเผาเผาเผาตูดเผาตูด เผาตูด เฮ้ยไม่ดีแล้วว่ะไม่ดีแล้วว่ะ นี่โชว์ตา โชว์ตา สักพักหนึ่งโดนไล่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 ขวิด มาดิพี่หมี โอ้พี่หมี ฮัลโหล พี่หมี โอ้พี่หมี อุ้ยมาเนื้อมนอุ้ยพี่หมีกัดพี่หมี อุ้ยพี่หมี พี่หมีแบง พี่หมีแบงไล่ดิโอ้ย
โหยหา ความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
เกือบตายแล้ว พี่หมีตามแลมเบิลมาแล้วครับแล้วแลมเบิลทำไง ทำไงเดินดุกดิก โอ้ย โอ้ยอย่าไม่เอาอุ้ยอุ้ยโดนกัด เกมเผ็ด เห็นนะเราเห็นเธอนะ จะเอาเปล่าเห็นนะ พี่บอก เอาไหมออกมาสิเราเห็นนะอยู่ในหญ้าออกมา ดีก็บอกว่าไม่เห็นหรอก ไม่เห็นไม่มีใครเห็นเรากั้นหายใจโยเราเอิบเอิบเอิบโย ไม่มีใครเห็น เมย์ก็บอกว่าฉันมีตาวิเศษนะเห็นไหมข้างบนน่ะ ฉันมองเห็นทุกอย่างแหละ เห็นไหม ฉันจับพื้นดินแล้วฉันก็รู้ว่าอ้าว <laughs> ไม่ได้เกิด กำลังคุยอยู่เลยอะ บาลอนไหมบาลอนกันไหมบาลอนหน่อยบาลอนบาลอนเปล่า นั่นน่ะชาโคอยู่นั่นมาเร็วเร็วเร็วชาโคอยู่นั่น มามามา ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยหน่อย เร็ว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  เฮ้ยเฮ้ยมันรู้แล้วแหละมันรู้แล้วแหละรีบมาเร็วเร็วเร็ว เร็วอาลีช่วยกันเร็วเร็วลงเลยช่วยกันเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว อุ้ย เราจะไม่ให้เพื่อนตายฟรีนะคะ ตายแล้วพี่หมีแม่ง ถางป้อมเนี่ยอุ้ยควัก ชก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  ค่อนข้างยากนะคะลูลูเอทีซี เอทีซี เอทีซีโอ้ยเป็นไรเนี่ย ว่าตอนเป็น support เนี่ย เราก็ต้องกด skill เยอะเยอะมาก เฮ้ย อย่า แข็งใจไว้ เว้ย โหเป็นไงล่ะเป็นไงวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย โอ้โหไอพี่หมี โอ้ย โอ้ยโดนดเมเซีย หนีไปลีซินโอ้โหพี่หมีแม่ง เลือดไปหายไปไหนวะโดนพี่หมีชนเลือดหายเลย เอาแล้วคนจริงคนจริงสองคน แลมเบิลกับอารี่นะคะกำลังทำภารกิจคนจริงอยู่ เอา ลีซินร่างหลุดออกร่างวิญญาณหลุดแล้วนะ อู้ลีซินแข็งใจไหมลูก ลีซินอู้ ลีซินตายแล้วนะ ส่วนสองคนนี้นะก็ ทำภารกิจคนจริง เอ้ยโดนแล้วว่ะ โอ้ย ไอพี่บีแม่ง พุ่งหลาวมาแล้ว ขอยิงฟรีหน่อยโอ้ยยาอุ้ยอะไรของมันเนี่ย ชีวิตสังสารจังวะ ไซออน โอ้ยไซออนโดนแล้วไซออน ตายไหม โอ้โห ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันโอ้ ตาย มาแล้วว่ะชิบหายแล้วแม่งลงแล้ว โอ้ยโดนอีกแล้วว่ะ ไม่ได้ยืนยิงเลยน้ำตาจะไหล ถึงเวลาของพี่เลนจะได้ยิงไปครับ มันอยู่นู่น อู้ ปวดไส้มานานแล้วผมต้องตายผมต้องตาย เอา ย มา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  ต้องมีคนกันพี่หน่อยนะ เพราะว่า โดนเลงตลอดเลยอะ เอาว่ะ เดินมาแล้วว่ะพี่หมีเดินมาแล้วว่ะ เออ อืออืออือ อือปักโค อุ้ยอุ้ยแลมเบิร์แลมเบิร์ เฮ้ยเฮ้ยกลับบ้านก่อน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 เนอะ ดูวันดูวัน เออเออไม่กลับก็ได้วะ เฮ้ยนิดเดียวพี่หมีแม่งไม่ตาย โอเคเราจะ ใช้แผนการอังคีฟนะคะ เราก็จะดันคีฟ เอ้ยโดนอีกแล้วว่ะเอ้ย โอ้ เฮ้ยอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป อย่าเข้าไปกันบ้านก่อน กันบ้านกันบ้านกันป้อม กันป้อมเซ เออ เข้าไปเลยเข้าไปเลย เออเนี่ยเอาเจ็ดเอาเจ็ดเอาเจ็ด มาแล้วมาแล้วแล้วแล้ว เออ เอออีอีอี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเทียบวิญญาณหลุดจากร่างแล้ว อย่างเจ็ดไอ้เจ็ด เจ็ดมันเจ็ด ไอชาโคหาย เออเอาได้อยู่มั้งไปละไปละไปละเอ็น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 ได้ไหม ขอมึงก่อนแล้วกันขอมึงก่อน <laughs> รู้สึกแค้นแค้นชาโคมากเลยพี่ลินขอโทษนะคะที่ พี่ลินดูจริงจังกับเกมนี้ <laughs> โอ้พี่ลินโดน โดนไอ้นี่บ่อยมากอะโดนล้วงบ่อยมากเลยไม่ได้ยืนยิงเลยอะ เอ็นเลยเพื่อนเอ็นเลยเพื่อน โอ้โห เอ็นทันไหมเนี่ย เอ็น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  ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะเราจะเอ็นเราจะเอ็นบ้าน เฮ้ยพี่หมี โทษฐานที่พี่หมี ชอบล้วงพี่เลน พี่เลนจะไม่ให้อภัย เย้ <laughs> โอ้ย นึกว่าจะแพ้ซะแล้วเสียงแม่งแบบ <coughs> เสียงแม่งโอ้โห หนักมากหนักมากหนักมากจริงเกมนี้ เอาละค่ะสำหรับเกมนี้ก็จบลงด้วยชัยชนะอัน เกือบจะแพ้เหมือนกัน <laughs> มันเป็นเกมที่สูสีมากๆเลย แล้วก็ ฝากนะคะน้องๆคนไหนนะคะที่ยังไม่ได้กด Subscribe พี่ลินนะคะฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ ตอนนี้นะคะก็จะมีกิจกรรม ขอบคุณ 5,000 ซับนะคะ ถ้าอาทิตย์นี้ถึง 6,000 ซับก็จะเป็นขอบคุณ 6,000 ซับนะคะ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะคะเป็นกำลังใจให้พี่ลินด้วยนะคะอยากให้พี่ลินเล่นแชมป์ตัวไหนก็คอมเมนต์ไว้ที่เหมือน ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะฝากกลุ่มด้วยนะคะฝากกลุ่มตอนนี้พี่ลินสร้างกลุ่มขึ้นมากลุ่มหนึ่งนะคะเป็นกลุ่มที่เอาไว้แชร์ข้อมูลกันเกี่ยวกับแอลนะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทีมแล้วก็ขอบคุณทีมตรงข้ามด้วยค่ะสนุกมากเลยบ๊ายบาย